รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้เป็นเรื่องราวของความร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีอาการชักบนรถเมล์ขสมกสายหนึ่งหกแปดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะโดยผู้ป่วยก็ได้รับความช่วยเหลือกุลีกุจอช่วยกันคนละไม้คนละมือทั้งจากพนักงานขับรถเมล์ทั้งจากกระเป๋ารถเมล์สายหนึ่งหกแปดแล้วก็ยังมีพลเมืองดีบนรถด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือมีทหารที่สังกัดกรมดุริยางค์ทหารบกกองทัพบกไปประสบเหตุเข้าพอดีแล้วก็ช่วยเหลือมีทหารคนหนึ่งแบกผู้ป่วยวิ่งเข้าไปจนกระทั่งถึงโรงพยาบาลราชวิถีนะคะนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการแชร์กันในโลกสังคมออนไลน์มีเสียงชื่นชมมากมายว่านี่แหละค่ะสังคมไทยช่างน่าอยู่เหลือเกินไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับคุณอนิรุจน์วันหวังคนขับรถประจำทางสายหนึ่งหกแปดซึ่งมาพร้อมกับคุณนพรัตน์ธนะเพชรพิบูลซึ่งเป็นกระเป๋ารถเมล์ในวันนั้นนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณอนิรุจน์ชื่อเล่นชื่อคุณฮีมใช่ไหมคะคุณนพรัตน์ชื่อเล่นชื่อคุณนาขออนุญาตเรียกเป็นชื่อเล่นนะคะปกติคุณฮีมกับคุณนาเนี่ยขับรถสายหนึ่งหกแปดนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
เอ่อหนึ่งหกแปดนี่วิ่งจากไหนไปไหน
จากสวนสยามไปอนุสาวรีย์ครับผม
จากสวนสยามไปอนุสาวรีย์แล้วก็วนกลับ
ครับผม ครับผม
ก็คือไปสุดสายที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็วนกลับไปสวนสยาม
ใช่ครับผมเข้าเกาะดินแดงครับผม
อ๋อ ค่ะ คุณฮีมเนี่ยขับรถสายหนึ่งหกแปดมานานหรือยัง
สามสี่ ปีแล้วครับผม
สามสี่ ปีแล้วก่อนหน้านั้นล่ะคะอยู่สายอะไรมาก่อนไหม
ก่อนหน้านั้นผมทำงานสนามบิน ทำงาน
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนงานมาแล้วก็มาเป็นพนักงานขสมกเนี่ย
ใช่ครับผม
สามสี่ ปีนี้เอง
ใช่ครับผม
แปลว่าสายแรก
ใช่ครับ สายแรกเลยครับ
<laughs> สายแรกแล้วก็สายปัจจุบันเลยนะเขาแบ่งเป็นกะยังไงบ้างคุณทีมขับรถกะกี่โมงถึงกี่โมง
ครับ ผม ผมอยู่เช้าครับผม
อืม
มันมีเช้า มีสาย แล้วก็บ่ายครับผม
เช้านี่คือต้องเริ่มแต่กี่โมง
คันแรกออก
ตีสามห้าสิบ
ตีสามห้าสิบ
ตีสามห้าสิบแล้วขับจนถึงกี่โมง
วันหนึ่งขี่ สอง รอบครับ แล้วแต่ว่าจะ
ค่ะ
มันจะถัดออกไปทีละ ห้า นาที สิบ นาทีต่อคัน
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
เวลาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปใน
ในวงรอบนั้น
อ่าใช่ครับผม
ค่ะ
เช้ามีอยู่ประมาณ
สามสิบ
โดยประมาณ
สามสิบ
ประมาณ
มากน้อย
คู่
สามสิบคัน
บวกลบครับผม
ค่ะ คุณนาล่ะเป็นกระเป๋ารถเมล์สาย
ค่ะ
หนึ่งหกแปด มานานหรือยังคะ
เอ่อสี่ปีนี้แล้วค่ะ
สี่ ปีนี่แปลว่าเป็นคันแรกไหม
ใช่
มันเป็นคู่กันไหม หรือว่าต้องเวียนมาเจอกัน
เป็นคู่ค่ะเป็นคู่
เป็นคู่ใช่ไหม ทั้งสองคนเนี่ย สามสี่ ปีที่ผ่านมาเคยเจอเหตุการณ์ที่ประทับใจมาก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาไหม
มีใกล้เคียงนะ
อะไรบ้าง ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เคยข้ามไปส่งแบบนี้ทีนึงแล้วแต่
อืม
ก็แค่เขาไม่ไหวเขาแย่คือน่าจะเดินไม่ไหวแล้วก็ส่งแบบประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มีเหตุการณ์
ค่ะ
มันมันมีหลายเหตุการณ์แต่ละวันเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
บางคนอยู่ในเคสเมารถอ่าบางคนขึ้นรถมาเวียนหัวแล้วแต่แต่ละวันเราก็เจอไม่เหมือนกัน
อันนั้นคือไม่ได้เป็นอาการเจ็บป่วย
ใช่ใช่
แต่ว่าเมารถ เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ก็คือ แต่ละวันเราเจอผู้โดยสารเนี่ยร้อยพ่อพันแม่ค่ะ
ถูก
อ่าแต่ละวันเจอไม่ซ้ำกันแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันด้วยเหตุการณ์แต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะมันเจอทุกวัน
แล้วที่ประทับใจที่สุดของคุณนานี่คือเหตุการณ์ไหน ก่อนหน้านี้นะ
ก็เคสนี้แหละค่ะเคสล่าสุดเลย
อ๋อ <laughs>
ดูเหมือนจะวิกฤตที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยค่ะ
อืม
ใช่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ขึ้นรถหนึ่งหกแปดเนี่ยจะมีแค่คนทำงานประจำ
ค่ะ
อ่าตามสถานที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีพวกไปโรงพยาบาล
อืม
อ่ามีคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นแบบผู้สูงอายุจะไปโรงพยาบาลช่วงเช้ามืดแค่นั้นบางคนก็ขึ้นไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยก็จะเจออย่างเงี้ยทุกวัน
ค่ะ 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 ขึ้นไม่ไหวเราก็ต้องช่วยประคองช่วยอะไรแบบ
ใช่มันคือหน้าที่ค่ะมันคือหน้าที่เรา
อื
ใช่มันคือหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือหน้าที่ของกระเป๋าคนขับอยู่แล้วที่เราจะต้องเจอทุกวัน
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ประสบการณ์มามากมายเลย คุณฮีมก็คือเจอมาเยอะ เป็นเคสคล้ายๆกันแบบนี้ เจอผู้ป่วยอะไรแบบนี้
คล้ายๆกันครับ มีวีลแชร์ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถชานต่ำแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นฮีโน่ไงช่วงชานต่ำก็มีวีลแชร์ด้วยก็เปิดชานออกแล้วก็
อืม อืม
เข็นขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับไปลงเสาวรีเยอะ
อืม ซึ่งก่อนเราจะขับบางทีต้องไปช่วยผู้โดยสารก่อนด้วยให้เข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วถึงออกจากท่า
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับต้องต้องอยู่ในล็อกของเขาว่าล็อกได้ไหมถ้าล็อกไม่ได้ก็เออกระเป๋าจะคอยประคองอะไรประมาณเนี้ยครับ
เขาจะมีเขาจะมีบาง จำพวกประเภทวีลแชร์ล็อกไม่ได้ก็มีนะคะ
อา
อ่า มันคือหน้าที่ความรับผิดชอบเราบางทีรถเบรกรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลเพราะบางทีรถเข็นบังคับไม่ได้ไง
มันก็ลื่นกัน
อ่า ลื่นอ่า
ใช่
อา
ใช่
ครับผม
อย่างงี้กระเป๋าก็ต้องคอยไป คอยไปประคอง
ใช่ค่ะมีค่ะมีมีมีทุกวัน
โอ้โฮ
ใช่มีทุกวัน
มาถึงเหตุการณ์ที่เป็นข่าวอยู่ในโลกสังคมออนไลน์นะคะ แล้วก็มีเสียงชื่นชมมากกับกรณีที่เกิดขึ้นนี้ แล้วคุณนาเองก็บอกว่านี่แหละเคสที่วิกฤตที่สุดเท่าที่เคยเจอมาในการทำงานใช่ไหมคะ
วิกฤตที่สุด
คุณฮิมเล่าให้ฟังหน่อย ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยังไง เจออะไรเข้า
ช่วงเวลานั้นผมด้วยไทม์เวลาผมอาจจะไม่แน่ใจนะแปดโมงกว่าแล้ว
อืม
ผมมองจากกระจกหลังคือมองดูดูว่า อืมเสียงแม่บอกว่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรใจเย็นๆก่อนอะไรประมาณเนี้ยผมก็ ส่วนกระเป๋ากำลังจะเขียนหน้าตั๋ว
ค่ะ
ผมก็เลยมองบอกว่าไปดูไปดูหน่อยว่าเป็นอะไรมากไหมอะไรประมาณเนี้ยอ่าแล้วกระเป๋าก็เดินไปที่เหลือก็เป็นหน้าที่เขาผมต้องขับรถเพราะวันนั้นรถติดเยอะมาก
อ๋อ อืม
จะรีบแต่ไม่รู้จะทำยังไง
แต่แสดงว่าโดยปกติแล้วเนี่ย สัญชาตญาณเราต้อง ต้องดูแลความเรียบร้อย มองกระจกหลังอยู่แล้วใช่ไหม?
ใช่ ใช่แล้วก็มองมองไปบนรถว่าเกิดอะไรขึ้นมีผู้โดยสารจะลงไหมบางที อยากจะลงแต่ไม่อยากกดออดก็มีอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติ
<chuckles> เพราะฉะนั้นก็ขับไปแล้วก็มองกระจกหลังไปด้วย
เราก็ต้องมอง ใช่ครับ
และวันนั้นมีเสียงของแม่ด้วย
ใช่ครับผม
อย่าเพิ่งเป็นอะไร อย่าเพิ่งเป็นอะไร
ครับ
อืมๆ
ก็เลยบอกกระเป๋าไปดูไป take care หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเป็นอะไรมากไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม คุณนาไปทำยังไง?
เผื่อจะช่วยได้
คือวันนั้นจริงๆอ่ะคือ เรากำลังจะลงหน้าตั๋ว
ค่ะ
ซึ่งรถกำลังสู่ปลายทางและอ่าเราจะต้องจดหน้าตั๋วส่งนายท่าเรา
ค่ะ
ค่ะคือจะต้องรวมยอดเงินหน้าตั๋วแล้วก็ส่งนายท่า
ค่ะ
เหลืออีกประมาณสักสี่ป้ายก่อนจะถึงอนุสาวรีย์อยู่ๆก็มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาคือคุณแม่
อืม อา
คุณแม่ของน้องใช่ค่ะเขากรี๊ดขึ้นมาซึ่งเท้าความก่อนเลยคือ หนึ่งหกแปดเนี่ย จะขี่รถผ่านสถาบันราชานุกูลซึ่งเป็นเด็กพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งเราทุกคนในสายหนึ่งหกแปดเนี่ยจะรู้ดีว่า เด็กพิเศษเนี่ยคือบางครั้งจะมีเสียงกรีดร้องอยู่ๆก็วี้ดขึ้นมามันเป็นเรื่องปกติของคนในสายทุกคนจะรู้แต่วันนั้นคือไม่มีเด็กพิเศษขึ้นซึ่งอยู่ๆคุณแม่กรีดขึ้นมา
อืม ๆ อืม อืม
ซึ่งเราเองเราไม่รู้ซึ่งเรากำลังก้มหน้าก้มตาจดหน้าตั๋วอยู่คือมันจะสุดปลายทาง คนขับก็เลยเรียกว่า เออไปดูซิข้างหลังเขาเกิดอะไรขึ้นหนูก็เลยลุกขึ้นไปลุกขึ้นไปเสร็จน้องชัก
อืม
คือเก่งขึ้นทั้งตัวแล้ว
อืม
เข่งขึ้นทั้งตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม
น้องเป็นอะไรหรือเปล่ามีโรคประจำตัวไหมเราต้องถามก่อนถามคุณแม่ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรคุณแม่บอกว่าเป็นโรคประจำตัว
อืม
พอเป็นโรคประจำตัวคือช่วงนั้นอะสติเราต้องตั้งสติก่อน
อืม
ดูเหมือนเราจะเป็นคนเดียวที่จะต้องมีสติเพราะคนขับลุกขึ้นมาดูแลเราไม่ได้ใช่เพราะว่ารถติดมาก
ทำอะไรไม่ได้ ผู้โดยสารคนอื่นเขาตกใจด้วยไหม?
ก็นิดนึงค่ะแต่คือชั่วโมงนั้นอะคือเหมือนเราจะต้องเป็นคนที่มีสติที่สุด
ค่ะ อืม
ถูกไหมเพราะว่าหนูต้องอยู่กับสถานการณ์ข้างหน้าใช่
ต้องแก้ปัญหาค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ต้องถามคุณแม่แล้วพอถามคุณแม่เสร็จพอรู้แล้วว่าน้องมีโรคประจำตัว
อืม
น้องเกิดอาการยังไงขึ้นมาน้องเออชักเกร็ง
อืมอืม
คือเขานั่งด้วยความที่เขาเป็นผู้ชาย
อืม
แล้วด้วยอายุเขาคือประมาณสักยี่สิบหน่อยๆยี่สิบห้าด้วยแรงผู้ชายอ่ะ
อืม ก็ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่อยู่แล้วแล้วก็เขาเขาเขาดูสูงกว่าหนูซึ่งหนูเล็กกว่าเขา
อืม อืมๆ
อ่ะเราจะปฐมพยาบาลได้ยังไง
ค่ะ
ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วขสมกเนี่ยเขาจะมีการฝึกอบรม เอ่อการรักษาพยาบาลเบื้องต้นปฐมพยาบาลอ่ะทุกคนมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อุปกรณ์มีบนรถเรามี
ซึ่งอยู่ที่ว่า มีค่ะมีทุกอย่างคือหนูพกทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม ๆ ค่ะ ๆ
ซึ่งเราอ่ะมันอยู่บนรถเราไม่สามารถลงไปซื้อได้อยู่แล้วเราต้องพกอยู่แล้วยาหอมยาดมยาลมยาหม่องเราต้องมีอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งน้องชักเกร็งทั้งตัวเลย
ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นซึ่งการมันเหมือนการเป็นตะคริวอะค่ะน้องชักเกร็งแล้วอยู่ๆคือเกร็งขึ้นมาแล้วคุณแม่เรียกตบหน้าซ้ายขวาคือแม่พยายามจะเรียกสติคือจริงๆวันนั้นก็คือเราเราเราต้องต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจะให้น้องอ่ะคือคือดีขึ้นคือเราก็ทั้งนวดทั้งบีบทุกสิ่งทุกอย่างคือเราทำอะไรได้เราก็ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ อืม แต่รถก็เคลื่อนไป
ชั่วโมงนั้นน่ะ คนขับคือต้องดูแลรถไงเพราะรถติดด้วย
อืม ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ก้าวขาลงไปวิ่งลงไปดูเพราะปกติจะมีพวกเจ้าหน้าที่เขาอยู่ตามแยก
อา
จะมีพวกเอ่อพวกรถร่วมพวกรถติ๊กๆพวกอะไรพวกนี้เขาจะมีตามจุดของเขาในทุกๆวัน
อืม
แต่วันนั้นด้วยรถมันติดเขาคือเขามันไม่ไม่เราไม่เจอใครเลย
อืม
เราก็ยังเหลืออีกประมาณสักสี่ป้ายรถเมล์ค่ะคือเรายังไม่สุดอนุสาวรีย์
อืม คือตอนที่คุณนาวิ่งลงไปนั่นก็คืออาศัยจังหวะรถติดว่าต้องไปหาใคร
มันติดอยู่แล้วค่ะมันไม่ขยับ
ใช่
ค่ะคือ
เลยใช่
ต้องมอง
ต้องไปหาใครช่วยแล้ว แต่ลงมาไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรให้เห็นเลยตรงนั้น
คือเรา เราเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือเราจนแต้มแล้ววันนั้นน่ะคือรถก็ขยับได้ทีละนิดทีละนิดคนขับก็เลยต้องโทรหาหัวหน้างาน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าพอดังสักสองทีคือเราไม่รอแล้วเพราะด้วยสถานการณ์ข้างหน้าเราเนี่ยมันตึงเครียดมากพอ
อืม ค่ะ
เราไม่รอรับแล้วพอเราไม่รอให้เขารับเราก็แจ้งลงเลยแจ้งหัวหน้าเลยว่าเราขอนำรถออกไปโรงพยาบาลก่อนนะขอนำรถออกนอกเส้นทางก่อนไปส่งผู้โดยสารที่ป่วยก่อนแล้วผู้โดยสารคือต้องขอบคุณผู้โดยสารที่อยู่ในรถนะคะวันนั้น
อื ม อืม ทุกคนก็
เขาให้ความให้ความร่วมมือหนูดีมากคือทุกคนแบบคือเอาผู้ป่วยเลยลูกคือคือไปเลยเราถามว่าเออทุกคนเนี่ยคือมีคนทำงานไหมคือรีบไหมคะคือตอนนี้มันเก้าโมงแล้วนะรถมันติดด้วยเก้าโมงสิบโมงไม่รีบลูกไปเลย
ไปเลย ไปๆ อือ ๆ ไปเลย
พอไปเลยเสร็จเราเหลืออีกสองป้ายรถเมล์ก็ให้ผู้โดยสารก้าวไว้นิดนึงแต่เราก็ส่งลงตามสถานที่ตามป้ายที่เราจอดอีกสองป้าย
อืม โอ
พอเหลื้อป้ายสุดท้ายที่กำลังจะเข้าเกาะก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่คนในรถมั้งผู้โดยสารอีกสี่ท่านไม่ต้องห่วงลูกไปเลย
น่ารักมากเลย ค่ะ อืม อืม
ก็เขาก็ไปพร้อมหนูเลยกับรถ
อืม
แล้วก็พอหนูส่งผู้โดยสารลงเข้าโรงพยาบาลน่ะหนูก็เลยเอารถเข้าเกาะปกติแล้วก็แจ้งหัวหน้าหัวหน้างาน
อืมๆ
ใช่ค่ะ
ๆ ๆ นั่นคือ พลังของพลเมืองดีกันทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น จะพูดว่าโดยหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคือทำกันสุด สุดพลัง สุดชีวิตในการแก้ไขสถานการณ์ให้ตรงนั้นเนี่ยเรียบร้อยผ่านพ้นไปได้
ค่ะ
แล้วก็มีผู้โดยสารคนอื่น ๆ ที่ร่วมกันเป็นพลเมืองดีอีกด้วยนะคะว่า เอาเลยจัดการสถานการณ์วิกฤตตรงหน้าให้เรียบร้อยก่อนทั้งๆ
ค่ะ
ที่ทุกคนก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องไปทำงานไปทำธุระอะไรต่าง ๆ นะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือช่วงเหตุการณ์ในเบื้องต้น พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม ยังมีพลเมืองดีแล้วก็อยู่ในเครื่องแบบมาช่วยสมทบในการช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตในวันนั้นอีกด้วยนะคะ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเขาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญอีกสามท่านด้วยกัน ซึ่งอยู่ร่วมในเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ท่านแรกก็คือร้อยตรีปรีชาสมบัติวงศ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็สิบโทภานุพงษ์นึกกระโทกค่ะ
ครับ
และพลอาสาสมัครวิทยาชัยสมบูรณ์ค่ะ ขอต้อนรับและสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
ครับ
เล่าให้ฟังต่อเลย เมื่อกี้เราฟังเหตุการณ์เบื้องต้นจากพนักงานขสมกแล้ว วันนั้นเกิดอะไรขึ้นเราทั้งสามคนไปไปประสบเหตุนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีจะพา พลทหารประจำการไปที่เขตพญาไทครับ
อืม
ก็เลยไปรถมันติดอยู่ตรงนั้นครับ
ค่ะ
ก็พอดีพี่ คนขับรถเมล์เขาวิ่งมา มาเรียกให้ไปช่วยครับก็เลยได้พากันไปครับ
ค่ะ อ๋อ นี่ไปเรียกไปเจอตอนไหน
ก็
จังหวะไหนแล้วเนี่ย
หาคนช่วยอะครับผมคือชั่วโมงนั้น
อืม
ถ้าผมแบกลงมาแล้วผมต้องทิ้งรถอีก คือ <chuckles> ออกนอกเส้นทางแล้วต้องทิ้งรถอีกเดี๋ยวจะไปกันใหญ่คืออ่าผมก็เลยต้องหาเจ้าหน้าที่ที่ใกล้ที่สุดชั่วโมงนั้นผมหันไปเห็นก็ตะโกนเรียกแบบมาช่วยผมหน่อยได้ไหมเออมาแบกน้องพาเขาแบบคือน้อง
<chuckles> ไปกันใหญ่
ป่วยประมาณนี้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือ เอ่อ พี่ปรีชาเนี่ย วันนั้นมากันสามคนนี่อย่างนี้เลย
ก็
มากับน้องพลทหารอีกสิบนายครับ แล้วก็มี
วันนั้นคืออยู่กันเยอะ
อยู่กัน
ครับ
มากเลย
เยอะครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ค่ะ แล้วก็พี่พนักงานขับรถเนี่ยวิ่งมาเรียก
ใช่ครับ
ขอความช่วยเหลือ ตอน
พอดีผมยืนอยู่ได้ยินก็เลยพากันวิ่งไป ผมวิ่งไปก่อน
อืม
แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งวิ่งตาม แล้วก็ผู้หมวดก็วิ่งตามไปอีก
ค่ะ
คราวนี้พอขึ้นไปเจอเนี่ยก็เห็นว่าน้องเขาไม่ได้สติ แต่ก็ไม่มีอาการเกร็งอะไร
อืม
ก็ดูเบื้องต้นว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ
อืม
ก็เลย หิ้วขึ้นหลังบนรถแล้วก็ให้พี่ประคองหลังไว้กันเขาหงายหลัง
อืม
แล้วก็วิ่งไปโรงพยาบาลให้ใกล้ที่สุดครับ
เรียกว่าเราเป็นคนแบกเลย
ใช่ครับผม
แบกขึ้นหลังเลย
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนไหมคะ ผู้หมวดเคยเจอไหม
อ๋อน้องน้องเขาจะเจอบ่อยครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนประมาณที่ยี่สิบเอ็ดไปเจอรถมอไซค์ล้มอยู่ที่ดอนเมืองครับ
ยี่สิบเอ็ด มกราที่ผ่านมาเนี่ยห่างกันสามสี่
ใช่ครับหน้าสนามบิน
วัน
ใช่ครับผม คือเขานอนคว่ำหน้าอยู่ริมถนน แล้วไม่มีใครช่วยเขา
อืม
เราก็เพิ่งกลับมาจากงานกันไปกันประมาณสี่คน ก็เลยโทรเรียกเบอร์หนึ่งหกหกเก้า
อืม
กู้ชีพให้มารับไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็ดูอาการเบื้องต้นว่า เขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกครับหน้าเขาก็จะเลือดเต็มเลยครับ
อืม
ก็ดูปฐมพยาบาลเบื้องต้นรอรถกู้ชีพมารับไปโรงพยาบาลครับ
อืม
ก็เมื่อเราเห็นเราก็จะช่วยในตามที่เราช่วยได้ครับ
อืม พลวิทยาล่ะเคยเจอมาก่อนไหม เจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนไหม
อ่าส่วนมากผมมาเจอที่เป็นหน่วยฝึกอะครับหน่วยฝึกทหารใหม่ช่วงประมาณเดือนธันวาครับคือเกี่ยวกับอ่าโรคลมร้อนของทหารใหม่ที่เป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ช่วยอ่าเบื้องต้นแล้วก็ อ่าเหมือนกับระบายความร้อนอ่าร่างกายต่างๆเงี้ยแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลครับส่วนมากผมจะอยู่กับหน่วยฝึกเป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะ ทหารเนี่ยนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าได้รับการฝึกมาอยู่แล้ว เวลาที่เจอประสบเหตุ ผู้ประสบอุบัติเหตุ คนที่เจ็บป่วยเบื้องต้น
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งกู้ชีพกู้ภัย พวกเราก็ได้รับการฝึกมาอยู่แล้วถูกต้องไหม
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
คะ ทั้งสามท่านเนี่ยคุณผู้ชมสังกัดดุริยางค์ทหารบก
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าสังกัดนู้นสังกัดนี้แล้วจะต้องฝึกอะไรที่แตกต่างกันนะคะ โดยพื้นฐานในการช่วยเหลือชีวิตประชาชน เราฝึกอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่คือจัดการเลยหน้างาน
ใช่เพราะ
วิธีการประเมินเราดูยังไงบ้าง ถ้าถ้าไปเจอเหตุการณ์
ก็ จะดูผมจะจับที่ชีพจรก่อนครับดูว่าดูอาการคนป่วยก่อนว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหมมีอาการแบบไหนบ้างถ้าหมดสติเนี่ยเราต้องดูที่ชีพจรก่อน
อืม อืม
อย่างถ้ากรณีวันนั้นอะที่น้องน้องชักหรือว่าเกร็งเนี่ยเรามารู้ทีหลังว่าเขาชักเกร็ง
ค่ะ
แต่ถ้าผมยังเห็นอาการที่ว่ายังเกร็งและมือหงิกอยู่ผมจะไม่เคลื่อนย้ายจะจับนอนตะแคงเพื่อแล้วก็ค่อยให้กู้ชีพเข้ามาเคลื่อนย้าย
อ่า พอดีจังหวะนั้นเนี่ยสงบลงแล้วจากอาการชัก
ใช่สงบลงแล้วครับแล้วพอ
เราเลยกล้าแบก
ใช่เพราะพวกพี่เขาน่าจะปฐมมาก่อนเราแล้วปฐมพยาบาลมาก่อนเราแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วคุณแม่เขามีส่วนให้ข้อมูลอะไรเวลาที่เราเข้าไปช่วยเหลือน้องไหม
อืมตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าคนข้างหลังเป็นแม่เขา
อืม
ผมไปถึงผมก็
เราคือคือเราโฟกัสแต่ผู้ป่วยเลย
<chuckles> ใช่โฟกัสแต่คนป่วยอย่างเดียวเลยไม่รู้เลยว่าคนนั้นเป็นแม่เขา
ก็ขึ้นหลังก็ไปส่งโรงพยาบาลเลย
ขึ้นหลังก็เข้าโรงพยาบาล
ใช่
เออ
เลย
ผมวิ่งไปถึงห้องฉุกเฉินปั๊บเอาขึ้นเปลแล้วก็เข้าห้องฉุกเฉินก็มีเสียงผู้หญิงคนนึงขอบคุณนะคะก็ไม่รู้ว่าใครพวกผมก็
ใครพี่นาเปล่า
เป็นน่าจะเป็นแม่เขาหรือเปล่าที่วิ่งตามไป
ไม่ใช่คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่วิ่งตามเข้าไปไหม
คุณแม่วิ่งตามไป
อ๋อผมก็ไม่รู้ว่าใครผมก็ออกมาเลย
คุณนาเนี่ยพอ พอส่งต่อช่วย ทีมทหารช่วยแล้วก็คือตรงนั้นเราก็กลับไปทำหน้าที่ปกติแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
ใช่เพราะว่ามีเอ่อน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นวิ่งไปก่อนหน้าทหารแล้ววิ่งไปหาพนักงานฝ่ายแผนกฉุกเฉินนะคะอาจจะไปตามออกมา
น้องผู้หญิงคนหนึ่งแปลว่ามีพลเมืองดีเพิ่มกว่านี้อีก
ที่อยู่ในรถ ใช่ค่ะ
อืม
คือวันนั้นน่ะในรถเราอ่ะมีผู้โดยสารที่ยังเหลืออยู่
ช่วยกันเยอะมาก อืม
คือพยายามที่จะโทรติดต่อเออหนึ่งหกหกเก้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาช่วยเราทุกทางคือเขาเห็นแล้วว่าหนูอะปฐมพยาบาลอยู่ซึ่งหนูทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่ตะโกนคุยกันคนขับก็อยู่หน้าพวงมาลัยซึ่งเหตุอ่ะมันเกิดที่เอ่อบันไดประตูหลัง
อ๋อ อืม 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 ค่ะ
ซึ่งเราทำได้แค่ตะโกนคุยกันเราทำได้แค่นั้นจริงๆ
ค่ะ
อ่า
ผู้โดยสารก็ช่วยกันโทร
คือน้อง
หนึ่งหกหกเก้า
โทรแต่คือต่อให้โทรคือเราก็ส่งขึ้นมอเตอร์ไซค์วินไม่ได้
ช่วยอะไรต่างๆ อืม
แท็กซี่ก็ส่งไม่ได้ในเมื่อเราไปไม่ได้น้องก็ขึ้น
เพราะรถมันติด
ใช่ครับ
แท็กซี่ไม่ได้อยู่ดีหนูพยายามแล้วหนูพยายามจะส่งขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แต่เขาชักเกร็งทั้งตัวก่อนที่หนูจะปฐมพยาบาลเสร็จน่ะ
ค่ะ
กว่าเขาจะคลายที่เขาเป็นอยู่อ่ะ
ค่ะ
เขาไม่สามารถนั่งรถมอเตอร์ไซค์ได้ไงคะไม่งั้นหนูส่งขึ้นวินไปแล้วหนูเรียกวินมอเตอร์ไซค์มาแล้ววันนั้นน่ะแต่คือเขานั่งไม่ได้แล้วแม่ควบคุมน้องไม่ได้เลย
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม
อ่าคือน้องเป็นเยอะวันนั้นน่ะกว่าเขาจะคลายก่อนจะถึงพี่ทหารน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือน้องเก่งทั้งตัวแหละคือเอาตรงๆคือหยาบๆคือน้องชักตาตั้งแล้ววันนั้นน่ะ
อืม
เต็มที่แล้วก็คุณแม่เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะน้องก็เป็นเป็นแล้วชักเกร็งอยู่ในห้องน้ำ
อืม
คือแม่ก็ทำได้แค่เปิดประตูไปในห้องน้ำคือ
อืม
ก็คือก่อนหน้านั้นคือเป็นก่อนหน้าแล้วคือน้องเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วอ่าประมาณนั้น
ค่ะค่ะ แล้วมาวิกฤตวันนั้น เป็นนาทีชีวิตนะ บนท้องถนนนะ แล้วรถก็ติด
ค่ะ
คือเป็นจังหวะที่มาเจอพวกเราเนี่ย แล้วเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันคนละไม้คนละมือ ทั้งพลเรือนทั้งทหารที่ดูแล้วก็ใจฟู <laughs> ว่าเฮ้ยพวกเราแบบว่ายังมีที่พึ่งนะ ยังมีใครที่แบบไม่ไม่เพิกเฉยละเลยเวลาที่เจอเหตุการณ์วิกฤตต่อหน้าต่อตาแบบนี้ วันนั้นตกลงภาณุพงษ์แบกสักสักกี่เมตรจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยครับผม
ประมาณ
วิ่ง
คิดว่า
สาม
วิ่งหน้าตั้งเลยไม่ได้นับ
ก็ประมาณสามสี่ร้อยเมตร
ใช่ครับคิดว่าต้องถึงห้องฉุกเฉินให้เร็วที่สุด
ใช่ไหม
สามสี่ร้อยเมตร
ใช่ครับ
ไปให้เร็วที่สุด
ไปให้เร็วที่สุดครับ
น้ำหนักน้องกี่กิโลพอนึกออกไหม ไม่ได้รู้เลย
จำไม่ได้เลยครับตอนนั้น
ขอให้แบกได้แล้ววิ่งเลย
ขอแบกอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียวเลย
แล้วก็ไปถึงห้องฉุกเฉิน
ใช่ครับ
โดยที่มีพลเมืองดีก็ไปช่วยนำอยู่ แล้วคุณแม่ก็คงจะตามไปแหละเราไม่รู้ใครเป็นใคร
ใช่เราไม่รู้เป็นใครครับ
พอเสร็จแล้วทำยังไง
เพราะ
เสร็จแล้วก็ส่งลงเสร็จก็กลับมาครับเพราะมีภารกิจต่อก็ไม่ได้ถามอะไรเลย
ส่งถึงส่งถึง เท่านั้นเอง
ใช่
ไม่ถามไม่
ไม่ถามอะไรเลย
ไม่รู้เหตุการณ์อะไรทั้งสิ้น
ครับ
ส่งขึ้นเปเสร็จแล้วก็เวรเปเขาก็เข็นเข้าห้องฉุกเฉินพวกผมก็กลับเลยไม่ได้ถามอะไรก็เดินออกมาเลยครับ
ก็กลับหน่วยเลย
ครับ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าว่าเห็นข่าวเนี่ย
ก็เห็นลงในโซเชียลกันเยอะครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้ครับมีรู้สึกจะเป็นจสร้อยติดต่อมาโทรมาที่เบอร์ผมว่าพอดีทางคุณแม่เขาอยากจะขอบคุณผมก็งงขอบคุณขอบคุณอะไรอะไรเนี่ยครับ
คือผ่านไปแล้วเราช่วยเสร็จแล้วก็ผ่านไปแล้ว
ใช่เรา
เราก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ
ใช่ครับก็งงว่า เขาโทรมาขอบคุณผมว่าขอบคุณเรื่องอะไรนะไปมาคุณแม่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ว่าอ๋อเป็นเรื่องเมื่อเช้า
อื
อ๋อก็เลยได้คุยกับคุณแม่เขาครับ
ม ค่ะ แล้วเรื่องราวก็เลยกระจายไปในสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็มีเสียงชื่นชมเยอะมากๆนะคะ จนกระทั่งที่ผ่านมานี้ เอ่อ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทางกองทัพบกก็ได้มอบเกียรติบัตรให้กับพลเมืองดี จริงๆก็คือทั้งสามท่าน
ครับก็จะมีทางท่านเจ้ากรมดุริยางค์เป็นคนมอบครับ
อืม ค่ะ
ท่านก็จะมาชื่นชมเวลารวมพลว่าการกระทำความดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางหน่วยเนี่ยก็จะมีอบรมเกี่ยวกับปฐมพยาบาล ซี พี อาร์ เนี่ยประจำเดือนหรือในช่วงเวลาระยะปีก็จะมีอบรมให้ตลอดเพื่อว่าเวลาเราไปพบเจอเนี่ยจะได้ช่วยเหลือประชาชนครับเป็นจิตอาสา
ค่ะ เลยเป็นกรณีตัวอย่างเลยแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ ครับ
ให้ทั้งในหน่วย แล้วก็ในกองทัพบกด้วยนะคะว่าเนี่ยเห็นไหมเราทำความดีโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร
ครับ
แล้วก็เราฝึกอยู่แล้ว เราทำได้อยู่แล้ว เรามีทักษะอยู่แล้ว เห็นปุ๊บรีบเข้าไปช่วย เข้าไปช่วยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรตามมาหลังจากนั้นก็กลับมาทำงานปกติ
ใช่ครับเราก็กลับทำงานปกติครับ
สุดยอดมากๆ ทางขสมกเองก็มีการมอบเกียรติบัตรให้กับพนักงานขับรถโดยสาร แล้วก็พนักงานเก็บตั๋วโดยสารนะคะ หรือว่ากระเป๋ารถเมล์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาด้วยนะคะ ทางขสมกเขา เขา พูดกับเราว่ายังไงผู้บริหาร
ก็เอ่อท่านรัฐมนตรีค่ะว่าการกระทรวงคมนาคม
รัฐมนตรีเป็นผู้มอบเองเลย
ใช่ค่ะมามามาเอ่อขอบคุณ
โอ้ อืม
อ่ามามามาหาถึงที่อู่เลย
ค่ะ
ค่ะเขาก็มาให้กำลังใจมาแสดงความยินดีคือคือสิ่งที่ทำอ่ะมันดีที่สุดแล้วเราทำดีที่สุดแล้วเขาเขาก็ให้กำลังใจเราแล้วก็ชื่นชมกับสิ่งที่เราทำ
อืม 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 ค่ะ
คือคือคือเราทำดีที่สุดแล้ววันนั้นคือเราได้เท่านี้
ค่ะ สุดยอดมากๆเลย ภูมิใจไหมคะ ที่ได้ที่ได้ช่วยคนป่วยในวันนั้น
ครับผม มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วครับ
อืม
คือปกติเราทำงานขับรถเนี่ย เราต้องเจออะไรเงี้ย คือแบบทำได้เท่าที่ทำได้ มันเป็นหน้าตาของขสมกอยู่แล้ว ในส่วนที่ดีก็มี
อืม
ครับผม
ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต้องชื่นชมทุกๆท่านเลยนะคะ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าปิดท้ายกันด้วยข้อคิดและแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญทุกๆท่านค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ ฟังเรื่องราว ฟังเหตุการณ์ที่ทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจ ว่าสังคมไทยยังน่าอยู่ แล้วก็คนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันเวลาที่เผชิญเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่เจอคนประสบทุกข์ยาก คนเจ็บป่วย หรือว่าเหตุวิกฤตต่อหน้าต่อตา วันนี้เราได้เห็นแล้วนะคะ ทั้งทหาร ทั้งพลเรือน แล้วก็ท่านที่มีส่วนช่วยในวันนั้นเป็นพลเมืองดีอยู่บนรถเมล์ขสมกหนึ่งหกแปดในวันนั้น แต่ไม่ได้มาร่วมรายการด้วย ก็ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายอย่างแท้จริงเลยนะคะ วันนี้จะปิดท้ายกันอยากจะให้ทุกท่านได้ให้ข้อคิดหรือแรงบันดาลใจกับท่านผู้ชมทุกคนในสังคมค่ะ จะเป็นประเด็นไหนก็ได้ที่เชิญชวนให้ร่วมมือกันช่วยกันคนละไม้คนละมือสร้างสังคมน่าอยู่ เชิญผู้หมวดกันเลยค่ะ
ครับ ก็อยากจะให้ไอ้ประชาชนทุกคนครับมีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือ คนที่เขารับไอ้ประสบประสบเหตุหรือเดือดร้อนนะครับ ก็อยากจะให้คนเรามีจิตอาสาจิตสำนึกให้ช่วยเหลือกันต่อกันครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาดูรายการอยู่แล้วเป็นน้องๆแบบโอ้ยแบบพี่ๆทหารทำอย่างนี้เท่จังเลยเราอยากจะมาร่วมเป็นครอบครัวทหารบกด้วยเนี่ยทำยังไง
ตอนนี้เขาสมัครออนไลน์ครับทหารเกณฑ์ครับ
อืมค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้สมัครเข้ามาเป็นทหาร ไม่ต้องกลัวว่าทหารจะ หนักหนาอะไรไม่มีครับ
ค่ะ
เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด
อืม ค่ะ
สิทธิประโยชน์ก็เยอะครับ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ตอนนี้ทางกองทัพบกเราเปิดรับสมัครทหารออนไลน์นะครับ
อืม
การเป็นทหารเนี่ย ได้อะไรมากกว่าที่คิดนะครับอย่างผมเนี่ยก็เป็นทหารเกณฑ์มาก่อน
ทราบว่าทั้งสามท่าน
ใช่เป็นทหารเกณฑ์มาก่อน
ก็เป็นทหารเกณฑ์มาก่อน แล้วก็เติบโตจนกระทั่งได้รับโอกาส
ใช่ครับผม เติบโตใน ครับ
บรรจุรับราชการเต็มตัว
ใช่ครับผมเดี๋ยวเขาก็จะดูความสามารถของเราครับทางกองทัพก็ใครมีความสามารถอะไร
อืม
ที่ ไปส่วนในส่วนสนับสนุนอะไรเงี้ยอย่างพวกผมก็จะอยู่ อยู่กองช่างแผนกบริการกรมดุริยางค์เงี้ยครับก็จะคอยส่งเสริม
คือกรมดุริยางค์ทหารบกไม่ใช่ว่าแปลว่าเข้ามาแล้วทุกคนเล่นดนตรีอย่างเดียว
เล่นดนตรีอย่างเดียว
แต่ยังมีแผนกอื่นๆ
ใช่ครับผม
มีกองอื่นๆที่รับผิดชอบอยู่ทั้งสามท่านที่อยู่กองช่างกันมา
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อ ก็เติบโตในหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราทำมา
ใช่ครับผมด้วยความรับผิดชอบเขาก็เป็น ทหารเนี่ยได้ความรับผิดชอบอะไรเยอะแยะเลยครับ
อืม อืม อยากจะเชิญชวนน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่
อยากชวนเชิญชวนเชิญชวนน้องๆมาครับ
ค่ะ
อ่ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
ปิดท้ายนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นครูฝึกด้วยนะครับ น้องๆเยาวชนนะครับที่อยากเป็นทหารนะครับบางคนอาจจะกังวลนะครับเกี่ยวกับการฝึกนะครับ เป็นทหารใหม่นะครับ กองทัพบกนะครับดูแลเป็นอย่างดีนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยนี้ดูแลเปรียบเสมือนลูกเลย นะครับ อยากให้น้องนะครับคลายกังวลนะครับเกี่ยวกับการฝึกได้เลยนะครับพร้อมนะครับเราอบรมนะครับจิตอาสานะครับ การเรียนรู้ วิชาทหารต่างๆนะครับแล้วก็น้องๆนะครับท่านใดนะครับที่นะครับอยากเป็นทหารนะครับแต่ยังสอบไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้มาสมัครนะครับเป็นทหารกองประจำการนะครับ มาลองใช้ชีวิตนะครับในรั้วทหารก่อนนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับขอให้ ทุกคนนะครับมีจิตอาสานะครับ รู้จักการให้ช่วยเหลือนะครับโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับขอบคุณครับ
ซึ่งจริงๆแล้วความเป็นจิตอาสาก็อยากให้ก่อเกิดในหัวใจของทุกคนไม่ว่าจะเป็นทหาร
ครับ
หรือว่าพลเรือนนะคะ
ใช่ครับผม
อ้าวอย่างขสมกเองทั้งสองท่านบอกว่าทั้งสองท่านพูดมาตลอดรายการเลยทำโดยหน้าที่ทำโดยหน้าที่แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ มันมีความสุขมันมีความภูมิใจมันใจฟูอยู่ลึกๆเวลาที่เราได้ช่วยเหลือคนให้ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับผม
อยากจะฝากทิ้งท้ายข้อคิดให้กับท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประชาชนและน้องๆเยาวชนยังไงบ้างคะ
บางทีเราเห็น คนที่เขาเจ็บป่วยเนี่ย บางทีเราช่วยได้เท่าไหนเราก็ต้องควรช่วยเขาก่อน เพราะว่านึกถึงตัวเรา ในวันที่ไม่มีใครช่วยเรา
อืม
การช่วยเหลือผู้อื่นยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ
ค่ะ ใจเขาใจเรา
ครับผม
ถ้าเราป่วยแล้วไม่มีคนช่วยมันจะเดือดร้อนทุกข์ยากขนาดไหนนะ
ใช่ครับ ครับผม
สุดยอดปิดท้ายค่ะคุณนา
ก็เราทำงานบริการค่ะ ทุกอย่างทำด้วยใจ โอเค
ทุกอย่างทำด้วยใจ
ทุกอย่างทำด้วยใจค่ะ
ลึกๆมันมีความสุขขนาดไหนที่เวลาที่เราได้ได้แก้ปัญหาเราได้ช่วยคนให้พ้นวิกฤต
สำหรับหนูนะหนูดีใจนะวันนั้นที่หนู นำพาผู้โดยสาร ไปถึงโรงพยาบาลนะวันนั้นนะสำหรับหนูนะหนูดีใจที่หนูทำหน้าที่ของหนูสมบูรณ์แบบแล้ว ค่ะที่สุดแล้ว
ที่สุดเต็มที่แล้วในวันนั้น
หนูสุดความสามารถแล้ววันนั้นน่ะ
อืม
มันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบกไปเองได้คงแบกไปแล้วอะ
<laughs>
<laughs> ใจขนาดนี้นะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะถ้าแบกได้นี่แบกไปเองแล้วนะแต่แบกไม่ไหวจริงๆโอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งห้าท่านนะคะที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับสังคมไทยผ่านรายการของเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ใจขนาด ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการของคนไทยรายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ